สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนนี่ดูหนิงทำสีผมนะคะ นี่นะคะทุกคนตอนเย็นเราก็จะออกไป ไปกินอาหารกันนะคะทุกคนไปเดินเล่นนะคะนี่จ้า ดูสีผมหนิงนะคะ นี่จ้า ไปกันจ้า
นี่นะคะทุกคนวันนี้เราก็มากินอาหารบราซิลนะคะ นี่จ้าก็คือ สามีหนิงแกเคยทำงานอยู่ที่ประเทศบราซิลนะคะทุกคนคือ อาหารนี้ก็คือเขาจะปิ้งนะคะแล้วก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะนะคะมาหั่นให้เราที่โต๊ะ สดๆเลยนะคะคืออร่อยมากนะคะเขาก็จะมีกระดาษให้เรานะคะ สีเขียว กับสีแดงนะคะ ถ้าเรา ต้องการ เราก็หงายสีเขียวไว้นะคะทุกคนแต่ถ้าเรา ยังไม่ต้องการนะคะเราก็ ปิดสีแดงไว้นะคะ นี่จ้าทุกคนซึ่งสามีหนิงชอบมากนะคะทุกคน นี่จ้าเราก็มากินบ่อยนะคะตรงนี้นะคะเห็นไหมคะที่หนิงปิดสีแดงไว้นะคะ ก็คือเรากินยังไม่หมดนะคะ นี่จ้าเขาก็จะมาเสิร์ฟเรื่อยๆนะคะทุกคน ซึ่งเขาก็จะจะหั่นให้เราหยิบเองนะคะอย่างนี้นะคะทุกคนนี่จ้า ขอบอกว่าอร่อยนะคะทุกคนเนื้อเขาอร่อยนุ่มมาก นุ่มมากเลยนะคะทุกคน ซึ่งหนิงก็ มากินบ่อยนะคะอาหาร อาหารบราซิลแบบนี้นะคะ ก็คือสามีชอบนะคะทุกคนนี่ นี่ถ้าถ้าเราไปเที่ยวประเทศไหนนะคะถ้าถ้าเขามีอย่างนี้นะคะทุกคนเราก็จะเข้าไปกินนะคะ นี่นะคะคือเขาจะมีเมนูให้เราดูว่า เขามีปิ้งอะไรมั่งมีอะไรมั่งนะคะ ถ้าเราต้องการเราก็ เอาแผ่นสีเขียววางไว้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็เอาแผ่นสีแดงขึ้นนะคะทุกคนก็คือ แล้วแต่เราจะต้องการเลยนะคะ ถ้าบางอย่างเราไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะคะนี่จ้าสไตล์ร้านของเขานะคะ ก็คืออยู่หัวหินนะคะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะอร่อยมากนี่ค่ะ นี่จ้าทุกคนตอน กลางวันก็ มาว่ายน้ำเหมือนเดิมนะคะทุกคนหนิงก็จะว่ายน้ำทุกวันนะคะ จนกว่าจะได้กลับฟินแลนด์เลยนะคะทุกคนก็คือ ว่ายน้ำบ้านเรานะคะ หนิงว่ายน้ำจน จนดำหมดแล้วนะคะทุกคนก็คืออาบแดดนะคะ นี่นะคะหนิงก็ ออกมาแทบจะทุกวันนะคะ นี่นะคะบางคนก็อาจจะเห็นว่าหนิงใส่ชุดเดิมๆนะคะเพราะว่ามันเป็นชุดที่หนิงใส่คลุม ชุดว่ายน้ำนะคะทุกคน ก็คือหนิงใส่ชุดว่ายน้ำแล้วหนิงก็ใส่เสื้อตัวนี้คลุมนะคะ ออกมานะคะ นี่จ้า นี่นะคะก็คือว่ายน้ำทะเลก็มาว่ายน้ำโรงแรมนะคะ ทุกคนนี่จ้ะหนิงซื้อมะม่วงซื้อขนุนมานะคะ ทุกคน นี่จ้ะทีแรกหนิงจะเอาไปกินที่ห้องนะคะ ทุกคนแต่ว่าที่ห้องเขาทำความสะอาดนะคะ ทุกคน ทีนี้หนิงก็เลยถามเขาว่าหนิงนั่งกินตรงนี้ได้ไหม นี่นะคะ ทีแรกหนิงก็ว่าจะเอามะม่วงไปกินข้างบนห้องนะคะ ทีนี้เขาทำความสะอาดห้องนะคะ ทุกคน หนิงก็เลยแวะมาตรงนี้นะคะ ถามเขาว่ากินได้ไหม เขาเขาก็บอกว่ากินได้นะคะ แล้วทีนี้หนิงก็สั่งน้ำสั่งอะไรกินเพิ่มนะคะ ทุกคน นี่จ้าเราก็กินไปว่ายน้ำไปเล่นไปนะคะ ทุกคน หนิงก็ว่ายน้ำนะคะ ทุกคนก็คือว่ายน้ำทะเลมั่งโรงแรมมั่งนะคะ ทุกคน นี่จ้าเราก็ขึ้นมาโรงแรมแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาดูวิวมุมสูงข้างบนโรงแรมกันนะคะ นี่จ้าอันนี้ก็จะเป็นวิวจากห้องนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวหนิงก็จะออกไปข้างนอกนะคะ เรามาแต่งตัวนะคะ มาอาบน้ำแต่งตัวเราก็จะออกไปข้างนอกนะคะ เราก็จะออกไปเดินชมเดินกินเดินอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่จ้าวิว วิวจากระเบียงห้องนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ สวยนะคะ ก็คือโรงแรมเขาก็ โรงแรมเขาดีนะคะ ทุกคน คือดีทุกอย่างเลยนะคะ หนิงก็ได้อยู่ห้องที่ติดชมวิวนะคะ นี่นะคะ ก็คือโอเคนะคะ นี่จ้ามาเมืองไทยเราต้องนั่งตุกๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็ไปตุกๆนะคะ เราก็ไปหัวหินวิลเลจนะคะ ทุกคน นี่จ้าก็คือที่หัวหินนะคะ ก็คือค่ารถค่าอาหารค่าอะไรคือไม่ได้แพงมากนะคะ ทุกคนคือคือน่ามาเที่ยวมากเลยนะคะ นี่จ้าหนิงก็ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็คือเราก็จะไปวิลเลจนะคะ เพราะว่าหัวหินวิลเลจนะคะ เพราะว่าที่นู่นก็จะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ เราก็จะสามารถได้ช้อปปิ้งนะคะ ทุกคนนี่ นี่จ้าเราก็มากินอาหารชูชินะคะ ทุกคน <laughs> นี่จ้าคือสามีหนิงแกอยากกินอาหารชูชินะคะ เราก็มากินที่ร้านฟูจินะคะ นี่จ้าต่อด้วยมานั่ง สามีก็คืออิ่มแล้วนะคะ ก็คือมานั่งนะคะ นั่งนั่งดื่มนะคะ ทุกคนหนิงก็จัดกุ้งไปเลยจ้าสองจานคนเดียวนะคะ เบาๆไปเลยจ้า สามีหนิงไม่กินกุ้งนะคะทุกคน เขาไม่กินอาหารทะเล เขากิน เขากินไม่เป็นนะคะทุกคนนี่จ้า คือครอบครัวเขาทั้งครอบครัวคือกิน กินอาหารทะเลไม่เป็นเลยนะคะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นตลาด market ที่ วิลเลจนะคะ เขาก็จะมีของขายให้เรากินจุกๆแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่จ้า หนิงก็จัดไปเลยสองจานคนเดียวนะคะทุกคน นี่จ้า พออิ่มแล้วนะคะ เราก็จะไปเดินเล่นที่หัวหิน Walking Street ต่อนะคะทุกคน ทุกคนเราก็มาเดินเที่ยวหัวหิน Walking Street นะคะทุกคน นี่จ้า ก็จะบรรยากาศเดินกินเที่ยวนะคะทุกคน นี่จ้า นิงก็เดิน Walking Street นะคะ ทุกคนจะใกล้โรงแรมมากเลยนะคะ ก็คือจะอยู่ข้างหน้าโรงแรมเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้า พอดึกๆมานะคะ ทุกคนเราก็กลับมานอนนะคะ ทุกคนคือโรงแรมนี้ก็คือสะดวกสบายมากเลยนะคะ ในการที่เราไปกินไปดื่มไปเล่นแล้วเรากลับมานอนนะคะ ทุกคนคือโรงแรมนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะสำหรับหัวหินนะคะ ทุกคน สะดวกสบายกับทุกอย่างเลยนะคะ นี่นิงก็กลับเข้ามานอนแล้วนะคะ ทุกคนถ่ายบรรยากาศตอนดึกๆให้ดูนะคะ นี่จ้า โรงแรมตอนดึกๆนะคะ นี่บรรยากาศนะคะก็จะมีคนเฝ้านะคะ หน้าโรงแรมนะคะ ก็คือบรรยากาศนะคะก็คือดีมากนะคะ โรงแรมนี้ก็คือตอบโจทย์มากเลยนะคะ กินเที่ยว เราก็สามารถเดินไปได้ทุกที่นะคะ เวลาเราอยากไปหัวหินวิลเลจก็จะมีรถตุ๊กๆนะคะ อยู่หน้าโรงแรมเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศตอนดึกแล้วนะคะ ทุกคนประมาณตีสองตีสามนะคะ หนิงก็กลับมาจากเที่ยวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้วนไปนะคะ ทุกวันนะคะ นี่จ้าหนิงก็มาถึงห้องแล้วนะคะ ทุกคน ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ นี่บรรยากาศสระว่ายน้ำก็ปิดแล้วนะคะ บรรยากาศกลางคืนนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวหนิงนอนก่อนนะคะ